อะไรวะเนี่ย20ว่ะ11ใช่ไหม2011 2011โอ้โหเฮียแขนสั้นแขนยาวเท่ากันเลย1111 1511โอ้โห ถุงมือคู่ละ3-4-5 พันเหลือแค่นี้เอง11 11ลุกเป็นไฟทั่วแผ่นดินเอาเช็คราคา 2,500 เหลือ 1,100 2,500เหลือ 1,500 2,600 1,600 2715อันนี้แก้เป็น11เลขสวยหน่อย1111ถูกต้อง1111ถูกต้องนี่1911สนากาแบ็ก ตัวนี้นี่เป็นตัวนี้นะ1911นี่แก้ให้แล้วแอสโป2011บาคารตัวท็อป2011ทอไร2211อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นซามูไร2011อ้าวโอ้โหราคาแบบนี้ พังแขนยาว22ไม่มีอีกแล้วลุกเป็นไฟทั่วแผ่นดินจัดดิ